กลับมาในช่วงนี้ครับกับเกมสุดท้ายตัดสินกันเลยว่าเนวัดดาวกับนายท็อปใครจะเป็นผู้ชนะในสัปดาห์นี้ส่วนลีซอร์เนี่ยแหละครับยังไงก็ไม่รอดจากการโดนลงโทษแน่นอนเพราะว่าโดนปาเข้าไปถึงเจ็ดครั้งครับมาลุ้นกันครับว่าเนวัดดาวจะโดนลีซอร์และนายท็อปซัดไปกี่ครั้ง
มาแล้วครับผมพี่ต๊อบผ่านไปแล้วโดนไปอีกครั้งฮะ
เดี๋ยวเพิ่งกล้องอยู่ไหนเนี่ย
กล้องอยู่นี่ข้างหน้าเลย มองไม่เห็นมองไม่เห็นเหมือนกันความรู้สึกผมเหมือนกันตอนแรก
น่ากลัวนี่พี่บอกเลยเอาปืนไปยิงดีกว่าน่า
เฮ้ย
เอาปืนมาเอา
กลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา
ปืนมา
ไม่เอาสิ
เอาไปชดอ่าพี่ต๊อบโดนไปห้าทีนะฮะห้าครั้งผมโดนไปเจ็ดคุณน้อยกว่าผม
ครับผม
เหลือคนนี้ละ
ถ้าทางผมจะแย่
อาจจะโดนสักสิบที
โอ้เด้ เด้
เอาเหรอ
เริ่มแล้ว
เอาเริ่มเหรอ โอ้ย เน่รู้เลยไหมใครทำ อุ๊ย
โอ้ยมึงก็เบี้ยวจังเลยอ่ะ เอ้ยอ่ะน้องเงยหน้าขึ้นมาก่อนเต้
โอ้ย
เงยหน้าขึ้นมาสิ
เออ
เอ้ย
สี่ โอ้ย โอ้
มึงมือมึงเบี้ยวหรือเปล่า อ่ะเนวัดดาวเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
คุณโดนไปห้าทีครับผม
ครับผมแต่ก็ยังยังชนะครับผมเพราะเพราะมีคนหนึ่งครับผมโดนไปเจ็ดครับนักกีฬาครับ
ชนะใครฮะ ใครครับผม เฮ้ย บ้า
ทีมชาติเราครับ
เหมือนมึงเบี้ยวหรือเปล่าฮะปลาไซส์อยู่นั่นแหละ
อยากให้มันไซส์กับ
แต่ดอกแรกพี่ปาแรงมากเลยครับแบบ
เข้าอย่างนี้ ตุ๊บ
ดังมากเลยจาก
เข้าจมูก
นมเค้กเลยครับเนี่ย
สุดท้ายครับผู้ชนะในสัปดาห์นี้ก็คือเนวัดดาวนั่นเองครับมีทั้งหมดสิบห้าคะแนนตามมาด้วยในท็อปสิบสี่คะแนนและผู้แพ้ในสัปดาห์นี้ก็คือลีซอร์ที่มีแค่สิบคะแนนเท่านั้นเนครับเป็นผู้ชนะคุณพูดหน่อยดิฟัง
มันก็เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาตินะที่ผมต้องเป็นคนชนะอยู่แล้วผมก็
นี่คุณคุณก็ยังแบบ
ไม่รู้จะพูดอะไรแบบ
คุณก็ยังแบบ ปากดีเหมือนเดิมนะเหมือนในโซเชียลอ่ะ
เออโซเชียลเขาแหละเขาชนะไง
เออ
เอ้าผมปากดีนะผมพิสูจน์ให้เห็นอ่ะ
อ่า
นี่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 เขามีสิทธิ์พูดเขามีสิทธิ์พูด
อ่า
อ่า
เขาพูดแล้วมันมีมันมีมีข้อเท็จจริงอยู่
อ่า
อ่าอ่า
ชื่อผมไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยหรือจับฉลาก
อ่าดี
มาเพราะการกระทำอย่างที่เห็นเนี่ยที่หนึ่งเนี่ยพี่
อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะก็ถือว่า
สนุกสนานกันไป
แขกรับเชิญของเราก็ถือว่าคุณภาพใช้ได้
ขำๆหน้า เออ ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าโอเคอยู่
แต่บทลงโทษแต่วันนี้บทลงโทษ
อ่ะเดี๋ยวบทลงโทษจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวได้ติดตามอย่างแน่นอนนะฮะ
ใครแพ้
อ้า
อ่าคนเห็นทั้งประเทศเนี่ย
ว อ่ะแต่วันนี้ก่อนไปทำโทษขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วย
ครับผม
เนวัดดาวขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติเราครับผมขอบคุณ
ครับ
คุณก็ยังเป็นคนที่โด่งดังในโซเชียล
ครับผม ใช่
ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆด้วยกัน
ใช่แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถ
ครับผม
หลายด้านไม่ใช่
ชื่อเขาไม่ได้ได้มาแต่โชคช่วย พ่อแม่ตั้งให้ อ่ะ ผมไล่เนวัดดาวกลับไปแล้ว เพราะถือว่าผู้ชนะไม่ต้องอยู่ผมบอกคุณแล้ว วันผักมันมีคนเดียวหรอผัดซ้ามันมีคนเดียวโอ๊ย เดี๋ยวคนจะแบบจำคุณได้ผมไม่อยากให้คุณเสียชื่อเสียง
I need all the hot girls. Y'all ready to walk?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  Uh, y'all ready to walk? Uh.
ทาทั้งหน้าเลย
จำไม่ได้แล้วเชื่อกูเลย
ทากูทั้งหน้า ยังไงก็จำไม่ได้
อะไรอ่ะ อีโซ
เขียนเขียนเขียนชื่อข้างหลังนะพี่รอแล้ว โอ้ยไม่ต้องเขียนดิ
โอ้ถ้าฟันจะขาวขนาด
ไอ้ดันโยอยู่มาต่อดันโยดิ
Uh, y'all ready to walk? Y'all ready to walk? Uh, uh, y'all ready to walk? Uh, y'all ready to walk?
Bad bitches to the floor right now. Bad bitches to the floor right now. Bad bitches to the floor right now. All the hot girls to the floor right now. Bad bitches to the floor right now. Bad bitches to the floor right now.
สไปเดอร์แมนมาไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูไปลงรถสองแถว
Keep that choo-choo tight.
พี่ฝาก
เอาดีแล้ว
น้องไปฝึกบอลคนหนึ่งได้ปะ
ไม่อยากเตะบอลบ้างอะ เตะบอลด้วยได้ป่าวะ
ได้ปะ เฮ้ย
เฮ้ยบ้าไม่ใช่มึงจำผิดคนแล้ว
ไม่ใช่ เออ บ้าเปล่า แถวนี้ตรงไหนคนเยอะบ้างเนี่ย ตรงไหนคนเยอะในเมืองทองเนี่ย ตรงนี้มึงแค่กูอยู่บนสี่แยกกันเนี่ย เอ อ
If you want to, if you want to, show a little more if you want to, get down on the floor if you want to, tell the D J Mo if you want to. Now walk it,
Yeah.
Now walk it,
Yeah.
Now walk it,
Yeah.
Now walk it.
Now rock it slow, yeah. Uh.
พี่ไปซื้อของแป๊บนึง
เฮ้ย
ยังไม่ได้ซื้อของเลยอ่า
จะดีเหรอวะ
เออ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
คนเยอะเอ้ยคนเยอะเลยนะ
เขาจำมึงไม่ได้หรอก เข้ามา
คนเต็มร้านเลยคนเต็มร้านเลย
ไม่มีใครจำมึงได้หรอก
โอ้
Y'all ready to walk?
คนเต็มเลยอายเขา
จำได้
จำผมเออจำกูไม่ได้หรอกไม่เป็นไร
ซอดูเสื้อนี่ดิซอ ซอ
มึงจะเรียกเสียงดัง
Walk. Y'all ready to walk?
Bad bitches to the
อุ้ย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  เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
All the hot girls to the floor right now. Bad bitches to the floor right now. Bad bitches to the floor right now. Bad bitches to the floor right now. All the hot girls to the
เออไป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  เออไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว
Like, go vampire on this. Won't you stick out your lips? How freaky can we get?
ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่านี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงซึ่งไม่ได้มีอันตรายต่อผู้ถูกลงโทษแต่ถ้าใครที่นำไปทาตัวเล่นๆอาจจะเกิดอันตรายต่อตัวเองครับเพราะว่าจะโดนผู้คนเนี่ยมองด้วยสายตาที่เยาะเย้ยก็เป็นได้นะครับวันนี้ครับเราลากันไปก่อนในสัปดาห์นี้ครับสงสารลีซอร์ซะเหลือเกินครับพอกันแล้วไปแล้วครับ